Mission start!
Okay. Okay.
Bonjour.
Okay. ได้เวลาสาดกระสุน
จงมอดไหม้หลอมละลายซะเถอะ
ต้องอดอาหารแล้ว
โอเค ได้เวลาสาดกระสุน
จงมอดไหม้หลอมละลายซะเถอะ
โอเค โอเค
ต้องอดอาหารแล้ว
ได้เวลาสาดกระสุน โอเค
Thank you.
โอเค ได้เวลาสาดกระสุน
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
โอเค โอเค ได้เวลาสาดกระสุน
Mission complete! Mission start!
ได้เวลาสาดกระสุน
Thank you.
โอเค
ต้องอดอาหารแล้ว บังชู
โอเค โอเค
ต้องอดอาหารแล้ว
Thank you.
โอ้ยอันเลนให้ตายเถอะแกอีกแล้ว แกนี่มันปวดในทุกที่เลยจริง
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
ต้องอดอาหารแล้ว
Come on, boy!
ๆ โอเค
Go home to mommy.
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
โอเค
You're mincemeat!
ได้เวลาสาดกระสุน
Come on, boy! See you in hell! Mission complete!
ทำไมทัพมอร์เดนถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ทัพมอร์เดน พวกคุณรู้จักเขาด้วยเหรอ อามิวมีคนต่างถิ่นมากมายตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำ
ครั้งก่อนที่แอตแลนด์พวกเราก็ยืนยันได้แล้วว่าทัพมอร์เดนสมรู้ร่วมคิดกับกองกำลังต่างดาว แล้วพวกมันก็ปรากฏตัวที่นี่อีก หมายความว่าไงอ่ะ เฮ้ยแม่สาวน้อย สิ่งชั่วร้ายที่พวกมันทำไว้น่ะ เอามาทำเป็นซีรีส์ได้หลายซีซั่นเลยล่ะ เดี๋ยวฉันสรุปสั้นๆให้ฟังนะ
แบบนี้นี่เอง ทำไมคนพวกนี้ถึงมาที่อามิว พวกเขาคิดจะทำอะไร
ไม่รู้ว่ามันต้องการทำอะไรอ่ะบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่พวกเรากำลังสืบสวนอยู่ ถ้าพ่อเธอเป็นผู้ดูแลที่นี่ ควรแจ้งเขาไว้ก่อนจะดีกว่านะ
คุณนี่ฉลาดจริงๆ
<laughs> แน่นอนอยู่แล้ว
ขอบคุณมาก ฉันจะพยายามให้พวกคุณได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย